เด็กไทยแปดขวบ ตุยในบ้าน ตุยในโรงพยาบาล ตุยในร้านสะดวกซื้อ อีสวหาแสงเนี่ยไม่เคยลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องอะไรเลย มึงเคยเรียกร้องไหม มึงเคยพูดกับนานาชาติไหม มึงเคยพูดกับผู้ชาติมุสลิมอะไรต่างๆ ให้เข้าข้างมึงไหม มึงเคยพูดกับนานาอารยประเทศบ้างหรือเปล่า ในแต่นั้นที่มึงเป็นสวมึงเคยพูดขึ้นมาไหมว่าเด็กไทยอายุแปดขวบต้องตุยไป คนแก่อายุหกสิบเจ็ดสิบต้องตุยไป ปั๊มน้ำมันโดนตุยบุยไป มึงเคยประกาศออกมาแบบนี้ไหมอีควาย อีควายสตวง อีสวอีหาแสง มึงเกิดในแผ่นดินไทย อยู่ในแผ่นดินไทย เป็นสมาชิกสภามึงก็เรียกร้องเพื่อแผ่นดินไทยบ้าง มึงไม่ใช่เป็นเนี่ยคนที่นอนหลับขับตานอนอยู่ในประเทศไทยแต่มึงเสือกไม่เรียกร้องอะไรให้กับประเทศชาติเลยอีควายทำไมช่วงนี้ดับไปเหรอไม่ดังเหรออยากจะหาแสงแสงมันสว่างโล่มึงอย่าโชว์โง่เลยอีเจกูจะบอกมึงให้ทำไม ที่เขมรมันลุกดินแดนไทยมึงเงียบ ที่เขมรมันทำร้ายประชาชนไทยมึงเงียบเขมรมันส่งระบุยมาโจมตีประเทศไทย คนตุยไปประมาณสามสิบศพมึงเงียบ ทหารขาขาดมึงเงียบ ทหารตุยไปมึงเงียบ ระเบิดระเบิดหัวปีของประเทศเขมรเนี่ยลงประเทศไทยประมาณแปดสิบถึงแปดร้อยหัวมึงเงียบ แต่พอเขมรเนี่ยมันหูจะแตกเพราะว่าได้ยินเสียงเปรตร้องแค่นั้นแหละมึงเสือกส่งเสียงเลยเฮ้ยอีควายสตวง